สุดอึ้งสื่อเขมรหลับตาอวยยกกรุงพนมเปญเหนือกว่ากรุงเทพจนทำเอาชาวเน็ตของกัมพูชาเข้าไปถล่มเมนทำเอาเจ้าของโพสต์ถึงกับหน้าแตกกันเลยทีเดียวครับทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ FM Sport จะขอพาเพื่อนๆแวะเข้าไปส่องดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันสักหน่อยครับหลังจากที่มีกระแสการโพสต์ข่าวของเพจเพจหนึ่งครับที่เป็นคนเขมรซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาโพสต์พาดพิงถึงประเทศไทยของเราอีกแล้วครับโดยอ้างว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยมีประสบการณ์การมากรุงเทพและพอมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิบรรยากาศที่นั่นทำให้ฉันรู้สึกดีมากแต่เมื่อฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลาราวๆเกือบ1 เดือนฉันรู้สึกว่าการเดินทางและถนนต่างๆในเมืองไทยนั้นค่อนข้างวุ่นวายครับซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ต่อไปอีกว่ามันทำให้ฉันรู้สึกภูมิใจในประเทศของฉันอย่างพนมเปญในกัมพูชาสถานที่ที่มีแต่ความสงบสุขกว่า 20 ปีจนมาถึงทุกวันนี้ซึ่งตอนที่ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนที่นี่ไม่สงบสุขมาหลายร้อยปีบ้านของคนทั้งสองฝั่งท่ามกลางถนนในกรุงเทพนั้นก็ค่อนข้างดูไม่สะอาดเท่าบ้านเราในกรุงพนมเปญบ้านบางหลังในกรุงเทพทั้งเก่าทั้งรกและถึงขั้นหลังคารั่วโดยเฉพาะในพื้นที่สลัมหนำซ้ำทั้งตึกและอาคารรวมไปถึงใต้สะพานก็มีแต่รอยร้าวเลอะเทอะอย่างมากเมื่อคุณขี่รถผ่าน ครับและนี่ก็คือโพสต์ดังกล่าวของเพจเพจหนึ่งในกัมพูชาที่เจ้าตัวนั้นได้ออกมาแชร์ประสบการณ์กับการเคยมาเมืองไทยพร้อมกับหลับหูหลับตาอวยว่าเมืองพนมเปญบ้านเกิดของเขาในกัมพูชาเนี่ยดูสงบสุขและเจริญกว่ากรุงเทพในเมืองไทยซะอีกครับซึ่งก็จากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นก็กลับกลายเป็นว่ามีชาวเน็ตของกัมพูชามากมายที่พวกเขาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบางคนก็เห็นด้วยและบางคนก็ไม่เห็นด้วยครับหลากหลายความคิดเห็นแตกต่างกันออกไปแต่ทว่าส่วนมากเนี่ยจะมีแต่ความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยครับและบางคนเนี่ยถึงขั้นออกมาแสดงความคิดเห็นโดยการให้ข้อมูลประสบการณ์ที่เคยมาเมืองไทยจริงๆพร้อมกับเอ่ยปากว่าเมืองพนมเปญของกัมพูชาเนี่ยแทบจะเทียบไม่ติดกับกรุงเทพของประเทศไทยครับซึ่งจากตรงนี้ก็กลับกลายเป็นว่าทำเอาเจ้าของโพสต์ถึงขั้นหน้าแตกกันเลยทีเดียวครับซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราลองไปส่องดูความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วนที่พวกเขานั้นได้มีความรู้สึกต่อโพสต์ดังกล่าวนี้กันเลยดีกว่าครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I
โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวเขมรคนแรกกันเลยดีกว่าครับซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยการเห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ว่าฉันเห็นด้วยนะเขมรในทุกวันนี้ดูพัฒนาขึ้นมามากโดยเฉพาะในกรุงพนมเปญไม่เหมือนที่กรุงเทพดูวุ่นวายมาก
Wake up every morning, make a good impression on your
ในขณะที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงการไม่เห็นด้วยออกมาไร่ยาวเลยว่า ในฐานะที่ฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพเป็นเวลานาน ส่วนมากในสลัมในไทยก็มีแต่แรงงานเพื่อนบ้านที่มาพักอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว หรือเขมร ฉันมาเที่ยวที่เมืองไทยทั้งหมดเกือบ 6 ครั้ง และก็สังเกตได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยมันพัฒนาไปไกลกว่าเขมรเกือบ 500 ปี ไม่ว่าจะเป็นถนน สะพานทางหลวง รถไฟใต้ดิน สะพานลอย โรงพยาบาลการท่องเที่ยว ผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆ โดยเฉพาะของใช้ในชีวิตประจำวัน และวัสดุก่อสร้างประเทศไทยก็ผลิตเอง และส่งออกไปต่างประเทศทั้งนั้น ซึ่งมันต่างกับเขมรเพราะประชาชนส่วนใหญ่นั้น เป็นเพียงแค่ชาวนา และก็ขายข้าวได้ตามท้องถิ่นเท่านั้น แต่ผลิตภัณฑ์สินค้าและอุปกรณ์เครื่องใช้การเกษตร ต่างก็มาจากเวียดนาม
Want me to settle, there's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is
และเช่นเดียวกับคนต่อมาซึ่งก็น่าจะเป็นคนไทยครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงโพสต์ดังกล่าว ในเชิงค่อนข้างเจ็บแสบเลยว่า ประเทศไทยได้รับการพัฒนามากกว่ากัมพูชาถึง 10 เท่า ถ้ากัมพูชาเจริญและพัฒนาอย่างที่โพสต์ไปจริง ชาวกัมพูชามากมายคงไม่แอบเข้ามาในเมืองไทย เพื่อมาจุดๆๆและมาเป็นแรงงานให้กับคนไทย ยอมรับเถอะว่าประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มากมาย ในขณะที่กัมพูชาก็มีแต่โจร
And say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm
ในขณะที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยการไม่เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์ต่อไปอีกว่า ฉันอาศัยอยู่ในเมืองไทยมา 2 ปีแล้ว และฉันก็มั่นใจว่ากรุงเทพในไทยนั้น ดีและเจริญกว่ากรุงพนมเปญในกัมพูชาแน่นอน ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงเห็นด้วยกับการจราจรในกรุงเทพว่า ฉันเห็นด้วยเรื่องความวุ่นวายในการจราจรในกรุงเทพ เพราะที่นี่รถค่อนข้างติดขัดและดูวุ่นวายสุดๆ
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep
ในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงที่มีมุมมองแตกต่างออกไปอีกว่า ในกรุงเทพมีทั้งชุมชนเก่าและใหม่ หรือพื้นที่ชุมชนของคนจนและคนรวย เหมือนในกรุงพนมเปญ แต่สิ่งที่แตกต่างคือโครงสร้างพื้นฐานทั่วไปในตัวเมืองกรุงเทพนั้น ดีกว่าพนมเปญ
Impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
ในขณะที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกว่า ฉันไปกรุงเทพมา 7 ครั้ง เมืองนี้มีความพัฒนามากกว่ากัมพูชามาก ไม่ว่าจะเป็นถนนสะพานทางรถไฟตึกสูงใหญ่ มีสายการบินหลากหลายชั้น แถมประชากรมากกว่า 10 ล้านคนที่อยู่ในกรุงเทพ ต่างก็มีอาชีพและชีวิตเป็นของตัวเอง กรุงเทพมีอายุมากกว่ากัมพูชาถึง 40 ปี แต่ทว่าพวกเขานั้นพัฒนาไปไกลกว่า จงยอมรับความจริงเถอะ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นสั้นๆต่อไปอีกว่า เอาอะไรมาบอกว่าดีกว่าไทย ถ้าเขมรคิดว่าดีกว่า งั้นก็ลองให้นักท่องเที่ยวมาเยอะกว่าไทยสิ
Rid of the devils, they think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's
ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงการเขียนโพสต์ชมประเทศตัวเองแบบผิดๆของแอดมินว่า การโพสต์ที่หลอกลวง จริงๆแล้วมันเทียบกันไม่ยากเลย ถ้าคุณลองดูรายได้ของประชาชน และ GDP มันก็เกินพอแล้ว
Really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.
เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามากล่าวสั้นๆต่อไปว่า ฉันอยากจะบอกว่าประเทศไทยดีกว่าเรามาก ประเทศของพวกเขามีอายุมาหลายร้อยปี และพัฒนามาทุกปี ในขณะที่เรามีอายุที่อยู่ในสันติภาพสมบูรณ์ยังไม่ถึง 20 ปีเลย
Every second and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never
ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมาพูดถึงการรักษาระบบความปลอดภัยของประเทศไทยต่อไปว่า ผมเคยมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง ซึ่งทุกอย่างในไทยมันดูสะดวกสบายไปหมด สิ่งสำคัญคือประชาชนและเจ้าหน้าที่ต่างก็เคร่งครัดกับกฎหมาย ซึ่งถ้าบ้านเราเป็นแบบเขามันคงจะดีมาก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆต่อไปว่า ถึงการจราจรในเมืองไทยจะดูวุ่นวาย แต่อย่างน้อยถนนของพวกเขาก็ดีกว่าพวกเรา ในขณะที่คนต่อมาก็ได้ออกมากล่าวในเชิงตลกเล็กๆว่า กัมพูชาเนี่ยเพิ่งจะอยู่อย่างสันติภาพยังไม่เกิน 20 ปีเลย ก็กล้าเอาไปเปรียบเทียบกับไทยแล้วเหรอ มันดูตลกจริงๆ
Clue, what could that be? They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do
และนี่ผมจะขอนำคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับ โดยชาวเขมรคนสุดท้ายก็ได้เข้ามากล่าวปิดท้ายว่า ถ้าเขมรไม่มีการชุมนุมโค่นรัฐบาล และถ้าไม่มีรัฐประหาร ประเทศของเราก็ไม่เลวเหมือนกัน แต่ฉันสงสัยว่าทำไมชาวกัมพูชาบางคนถึงกล้าเอาไปเทียบกับไทย
Rid of the devils, they think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think
ครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของชาวเขมร หลังจากที่พวกเขานั้นได้เห็นสื่อของกัมพูชากล้าโพสต์เปรียบเทียบระหว่างเมืองพนมเปญของเขมร และกรุงเทพของไทยเราครับ โดยเนื้อหาของการเขียนข่าวเจ้าของโพสต์ดังกล่าวเนี่ย เจ้าตัวก็ได้มีการอ้างว่าเมืองพนมเปญนั้น ดีและน่าอยู่กว่ากรุงเทพของไทยเราครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบทความที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก เมื่อหลังจากที่ชาวเน็ตของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นตอบกลับในเชิงที่ว่าสิ่งที่แอดมินโพสต์ไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงเลยสักนิดเดียวครับนำซ้ำยังกล้านำไปเทียบกับประเทศที่มีแรงงานของเขมรเยอะอย่างไทยอีก อ่ะก็ว่ากันไปครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ FM Sport ที่ผมได้เก็บรวบรวมข่าวและกีฬามาฝากท่านผู้ชมกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมเลื่อนเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ